สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีๆเกี่ยวโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนๆฟังครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของการสอนใช้งาน Binance นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ Binance Earning นะครับผมหรือก็คือการที่เรานะครับสามารถนำเหรียญของเราเนี่ยไป Saving หรือไป Staking ได้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังว่ามันมีอะไรแล้วมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปรับชมเนื้อหากันเลยดีกว่า มาเริ่มที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอของ Binance ปกติเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยสมัครเนี่ยหรือยังไม่เข้าใจเนี่ยผมมีคลิปสอนเทรดใน Binance เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะคลิกดูที่ลิงก์ด้านบนได้เลย หรือจะไปพิมพ์หาในช่องผมก็ได้นะครับ search ว่า I Learn A Lot Binance ก็จะขึ้นมาเลยนะครับโอเค ทีนี้เมื่อเรามาหน้าแรกแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ Finance นะครับตรงนี้เนาะจริงๆ ในมือถือก็จะเห็นอะไรง่ายกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขอสอนในคอมแล้วกันเนาะก็หลักการเดียวกันนะครับคำเหมือนกันเลยนะครับ ก็ไปลองฝึกกันดู ทีนี้เนี่ยกดมาตรง Finance เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะเห็นคำว่า Binance Earn ใช่ไหมตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับเข้ามาที่หน้า Binance Earn เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีตรงเนี้ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น coin ต่างๆ ช่องออกมาก็จะเห็นว่า Product นะครับก็ตรงนี้ก็จะมีแบบ Stake นะครับ ETH สองจุดศูนย์ อะไรเงี้ย Fixed Saving อะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละตัวนะครับ ก็ทีเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเราจะเห็นแล้ว อันนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ Popular Coin นะครับ ก็เขาจะเอาเหมือนมาเอามาวางไว้ตรงนี้ให้เห็นง่าย ๆเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากให้เลื่อนลงมาหน่อยนะครับ เราจะเห็นนะครับตรงนี้เนาะนี่จะเป็นประเภทนะครับของสินค้าที่เราสามารถที่จะเอามาฝากได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีแบบ Saving ที่เป็นเหมือนการฝากออมนะครับ Lock Staking Launch Pool BNB Vault อ่า ETH สองจุดศูนย์ Staking อ่ะแต่ละอันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาอธิบายทีละตัวเลยนะครับ ก็ตัวแรกนะครับได้แก่ตัว Saving เนี่ยก็เราเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดลองกดเข้าไปดู เมื่อเรากดเข้ามาที่หน้าของ Binance Saving เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะมีคำว่า Flexible Saving กับคำว่า Lock Saving เห็นไหม Flexible Saving Lock Saving สองตัวนี้ต่างกันยังไง Flexible เนี่ยเวลาที่เราฝากเงินเข้าไปนะครับ เราจะสามารถถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ลักษณะการฝากก็คือเหมือนฝากประจำเลยนะครับ แล้วก็กินดอกเบี้ยไป ดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยนะครับก็จะมีบอกอยู่นะ เจ็ด วัน เอ พี วาย นี่ไม่ใช่หมายถึงว่าอ่าเป็นดอกเบี้ย เจ็ด วันได้เท่านี้นะ แต่หมายถึงดอกเบี้ยต่อปีแหละ แต่ต้องฝากอย่างน้อย เจ็ด วันถึงจะได้ดอกเบี้ยเท่านี้นะครับเนาะก็คิดเป็นต่อปีไปก็เฉลี่ยเป็นวันๆออกมานะครับ ดอกเบี้ยนี่จ่ายเป็นรอบๆนะ เป็นวันเป็นวันออกมานะครับ ก็เนี่ยยกตัวอย่างอย่าง ยู เอส ดี ที ใช่ไหมอ่ะผมอยากเอาเงินสดมาวางไว้เฉยๆ เนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ทีนี้มันต่างยังไงกับแบบ Lock Saving ล่ะ Lock Saving เนี่ยนะครับคือเพื่อนๆสังเกตนะ ยู เอส ดี ที เหมือนกันแบบ Flexible เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์แต่ Lock Saving เนี่ยประมาณ ห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ข้อที่มันต่างก็คือ Lock Saving เราจะไม่สามารถครับดึงเงินออกมาได้เลยจนกว่าจะครบกำหนดเนี่ยเขาก็จะมีวันให้เลือกใช่ไหมว่า เจ็ด วัน สิบสี่ วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วันเนี่ยครับยิ่งวันที่เราล็อกเงินเข้าไปนั้นสูงเท่าไหร่เนี่ยครับดอกเบี้ยมันก็จะได้สูงตามขึ้นไปด้วยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะก็ก็เป็นเหมือน option ให้เราลองเล่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ saving อ่ะเดี๋ยวผมลองมาฝากให้ดูเล็กๆน้อยๆดูครับแต่ก็ถ้าเกิดดูจริงๆเนี่ยดอกเบี้ยตรงนี้ไม่ได้สูงอะไรครับเป็น saving ธรรมดาเนื่องจากการ saving แบบนี้ความเสี่ยงมันต่ำมากนะครับตัว Binance เองเนี่ยเขาจะเอาเงินของเราเนี่ยไปปล่อยกู้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาจะเอาเงินของเราเนี่ยไปปล่อยกู้แล้วก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันสามารถที่จะก็อารมณ์เหมือนเป็นธนาคารนะครับแล้วเขาก็จะจ่ายผลตอบแทนเรากลับมานะครับก็เป็นเป็นลูกเล่นหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากความเสี่ยงมันต่ำมากนะครับเพราะว่าเงินเราเนี่ยตัว Binance เองเขาจะคุมหมดนะครับมันก็จะได้ดอกเบี้ยน้อยแบบนี้แหละนะครับทีนี้มาดูในส่วนของวิธีการฝากกันบ้างนะครับวิธีการฝากเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นสองคำนี้นะคำว่า transfer ตรงนี้นะก็อันนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าเราอ่ะสามารถที่จะ transfer เงินของเรานะครับที่อยู่ในกระเป๋าที่เป็น spot เนี่ยมาไว้ที่นี่ได้นะครับก็เนี่ยยกตัวอย่างนะครับตอนนี้อย่างผมเนี่ยผมมีอยู่ ห้าพัน เหรียญใช่ไหมตรงเนี้ยก็ผมอาจจะยกมาสักไม่รู้อะเอามาฝากสักอ่ะเดี๋ยวผมฝากให้ดูเล่นๆสักร้อยเหรียญใช่ไหมเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าวันที่ฝากเนี่ยเขาก็จะกำหนดเลยวันที่ฝากเท่าไหร่ถ้าเนี่ยดอกเบี้ยนะครับต่อดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ หนึ่งพัน ผมน่าจะเข้าใจว่า หนึ่งพัน เหรียญนะ หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยถ้าเทียบเป็นต่อวันเนี่ยนะครับจะได้เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า ยู เอส ดี ที นะครับเนาะแล้วก็อันนี้จะมี maximum subscription ด้วยนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราสามารถที่จะฝากเนี่ยต่อรอบอะไม่เกินเท่านี้นะครับเนี่ยเนาะก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ยู เอส ดี ที นะครับก็นี่เนาะก็จะบอกว่าดอกเบี้ยต่อปี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กด accept ไปแล้วก็กด transfer confirm ให้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ซึ่งนะครับตอนนี้เหรียญของผมก็เข้าไปอยู่ในนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถเช็คได้ตลอดนะครับแล้วก็สามารถที่จะถอนได้ตลอดเช่นกันแล้วก็กรณีนี้ครับถ้าเพื่อนๆจะเห็นคำนี้ครับคือ auto transfer ใช่ไหม auto transfer เนี้ยเป็นฟังก์ชันสำหรับคนที่แบบเหมือนถือเหรียญไว้เฉยแล้วอยากจะออมยาวๆไม่อยากขายอยู่แล้วอ่ะคุณสามารถที่จะกดตรงนี้สมมติคุณกด auto ตรงนี้นะแต่ผมจะไม่กดนะคุณกดตรงนี้ปุ๊บอะเงินที่มันเป็น ยู เอส ดี ที ของคุณทั้งหมดอ่ะมันจะมา stake อยู่ในนี้นะครับมันจะมาเอ้ยไม่ใช่มันจะมา saving อยู่ในนี้ทันทีนะครับคือทุกทุกครั้งที่คุณโอนเงินเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดคุณมากดติ๊กตรงนี้ไว้ว่าให้มัน on เนี่ยนะครับมันจะเข้ามาหมดบางครั้งเนี่ยหลายๆคนนะครับก็เป็นเรื่องตลกว่าเฮ้ยแบบพี่แชมป์เหรียญผมหายไปไหนไม่รู้นะครับปรากฏว่ามาเช็คอีกทีอยู่ใน earning นะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเผลอเอามือมาคลิกตัวเนี่ยครับมาคลิกตัว auto transfer ไว้หมดเลยนะครับก็ เงินก็มาอยู่ในนี้แทนนั้นก็ไปเช็คให้ดีเนาะเมื่อกี้เห็นในส่วนของการที่เรา transfer เงินเข้ามาในตัว saving นี้แล้วใช่ไหมครับมาดูในส่วนของวิธีการถอนเหรียญบ้างการถอนเหรียญเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่หน้าตัวนี้เลยนะครับตรง wallet ใช่ไหมแล้วก็มาที่หน้า earning นะครับกดเข้าไป เนี่ยครับเมื่อเรากดมาที่หน้า Earn เนี่ยมันก็จะมีเหรียญที่เราฝากอยู่เห็นไหมผมก็บอกว่าเมื่อกี้ผมฝากไว้ในแบบ flexible ใช่ไหมมันก็อยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครฝากในล็อกมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีให้เห็นอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยครับ ยู เอส ดี ที ฝากเข้ามาทั้งหมด หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็นี่มีเริ่มมีดอกเบี้ยสะสมแล้วประมาณนี้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะถ้าเกิดเราจะถอนนะเราก็ redeem เลยนะครับทีนี้ตรง redeem เนี่ยหลายๆคนมีปัญหากันเยอะนะครับก็เนี่ยถ้ากด max นี่ก็คือถอนทั้งหมดใช่ไหมมันจะมี สอง แบบนะครับคือ fast redemption กับ standard redemption fast เนี่ยคือเราสามารถที่จะถ้าเกิดเรากดปุ๊บมันถอนได้ทันทีเลย แต่เนี่ยเขาจะกำหนดอยู่ว่า not maximum เนี่ยต้องไม่เกินเท่าไหร่นะครับผมขี้เกียจอ่านสูตรนะก็มาอ่านเองแต่ว่าเราได้อยู่แล้วแหละนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะ fast redeem และ fast redeem เนี่ยก็คือเรากดปุ๊บแบบเลือกแบบเนี้ยเราจะถอนออกทันที แต่อันนี้แต่ว่าอ่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนคือถ้าเป็นแบบเนี้ยดอกเบี้ยที่มันสะสมให้ในวันนั้นนะครับมันจะไม่คิดนะ สมมุติแบบผมฝากในวันนี้ใช่ไหมดอกเบี้ยวันถ้าผมถอนในวันนี้ ดอกเบี้ยมันก็จะไม่ถูกคิดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณี standard redemption เนี่ยมันจะไป คืนให้วันวันรุ่งขึ้น คือคิด หนึ่ง วันก่อนแล้วไปคืนให้ในวันรุ่งขึ้นนะครับก็อันนี้จะได้ดอกเบี้ยของวันหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผม fast ไปเลยนะครับก็กดโอเคแล้วก็กด confirm เนี่ยครับก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับจากนั้นเงินของเราเนี่ยมันก็จะกลับเข้าไปอยู่ใน spot นะครับมาอยู่ในกระเป๋า spot fiat and spot ปกติเลย มาดูในส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือในส่วนของ lock staking นะครับเนาะก็อันที่ สอง นี่เลยนะครับก็กดเข้าไป ในส่วนของการ staking เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็คือระบบหนึ่งของ proof of stake ใช่ไหมที่การที่เราให้คนที่ถือเหรียญเนี่ยครับมาถือเหรียญโฮไว้มามา staking ไว้ แล้วก็เป็นการ support ระบบในเรื่องของ proof of stake ไปนะครับก็เหมือนเป็นการที่เอาเหรียญไปโฮไว้ในตู้เซฟของระบบนั่นเอง นะครับทีนี้อ่ะมาดูกันดีกว่าว่ามันมีข้อควรอะไรไหม จะสังเกตนะครับว่าเนี่ยมันก็จะมีเหรียญให้เราเลือกนะครับหลายเหรียญอยู่นะครับเนี่ยเนาะมันก็จะเลือกลงมาได้อีกเต็มเลยนะครับแล้วก็อ่ะผมขอไปที่หน้าแรกให้ให้ดูง่ายๆนะครับอ่ะเนี่ยอย่างเช่นนะครับตัวนี้ Matic ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าดอกเบี้ยต่อปีเห็นไหมสี่สิบสามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมันจะมีวันที่ล็อกอยู่ อันนี้ต้องระวัง วันที่ล็อกอยู่นะครับก็จะมี สิบห้า สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ นะครับทีนี้เห็นป่ะว่ามันก็จะแบบไม่ใช่ว่าใครมาล็อกเท่าไหร่ก็ได้นะเนี่ยมันก็จะมีอยู่ว่าอย่างเงี้ยอันนี้คือโซเอาแล้วเห็นป่ะอย่าง Matic เนี่ยสิบห้าวันโซเอาแล้วเห็นป่ะขึ้นอย่างนี้ สามสิบ วัน สามสิบ วันยังเห็นไหมสามสิบ วันยังอาจจะเพราะแบบเนี้ยสิบห้า วันดอกเบี้ยมันเยอะเห็นป่ะแต่ สามสิบ วันเนี่ยดอกเบี้ยมัน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะครับเนี่ยก็จะไม่เยอะ อันเนี้ยในสการ stake เนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนวันที่ล็อกแล้วเห็นป่ะมันก็จะมีแล้วแต่แล้วแต่ pool แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องมาดูกันต้องมาไล่ดูกันเนี่ยหกสิบ วันหมดแล้ว เก้าสิบ วันหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ยสิบห้า วัน สิบห้า วันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะเหมือนแบบเราเขา limit ไม่ให้แบบล็อกเยอะเกินไปมั้งน่าจะมีจำกัดต่อคนนะครับมันดอกเบี้ยมันก็เลยสูงนะครับเนี่ยเนาะเนี่ย มีโซอย่างเงี้ยเราก็มาเลือกดูครับเราอยาก stake pool ไหนเนี่ยป่ะบางอันหมดแล้วก็คือหมดแล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของวิธีการล็อกเหรียญบ้างเลยดีกว่าครับว่าถ้าเราจะเข้าไปล็อก staking เนี่ยเราทำยังไงเนาะก็เนี่ยครับมาที่หน้าตรงนี้เนาะสามสิบ วันใช่ไหมเนี่ยแล้วก็กด stake now อันนี้อันนี้ของผมมันเนื่องจาก Matic ผมล็อก Matic ให้ดูแล้วกันแต่ Matic มันเหลือนิดเดียวแล้วใช่ไหมผม stake now ไปนี่ โดยเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับเขียนว่า lock staking นะมาดู summary ตรงนี้ดีกว่าก็จะมีเขียนว่า stake date นะครับเนี่ยก็คือวันนี้ใช่ไหมวันที่ห้านะครับเดือนหก สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเวลาบ่ายสองแล้วก็เนี่ยวันที่หกเดือนหกนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเนี่ยมันก็จะบอกว่า interest period นะครับ interest period ก็อ่าเหมือนดอกเบี้ยที่จ่ายต่อวันนะครับดอกเบี้ยที่จ่ายต่อวันนะแล้วก็ลงมาเนี่ยนะครับก็จะมีบอกว่าวันที่หยุดจ่ายดอกเบี้ยนะครับก็คือครบสามสิบวันพอดีใช่ไหมเนี่ยก็จะเป็นวันที่ห้าเดือนเจ็ดใช่ไหมก็คือเดือนถัดไปวันที่ห้าเลยสามสิบวันพอดีแล้วก็วันที่เราสามารถ redemption date นะครับก็คือวันที่ เราสามารถที่จะถอนเงินออกไปได้นะครับก็คือวันที่เจ็ดนะครับก็เหมือนกันอะกลับไปเช็คที่ earn นะครับแล้วก็น่าจะน่าจะเคลมเหรียญคืนได้วันนั้นนะครับก็เนี่ยก็จะมีบอกดอกเบี้ยอะไรออกมาครับเนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะอันนี้จะเป็นเหรียญที่ผมมีอยู่นะครับ Matic ผมก็มีตอนนี้อยู่ใน Binance ก็ประมาณสามร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญใช่ไหมครับอ่ะสมมุติผมลองสักไม่รู้สิเนี่ยเขาบอก minimum ขั้นต่ำห้าสิบเห็นปะมันจะมี minimum อยู่นะอ่ะผมใส่ไปห้าสิบเหรียญเลยกัน นี่ นี่ครับใส่ไปห้าสิบ Matic นะครับแล้วก็กดยอมรับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่เนาะ confirm purchase ไปเลยนะครับกดปักนะครับ เรียบร้อยนะครับ staking ไปเรียบร้อยนะกลับไปเช็คเหรียญของเราเนี่ยก็กลับไปที่ earn หน้าเดิมใช่ไหมครับอ่ะกด earn นะครับปุ๊บ กดเข้ามานะครับนี่เนาะเนี่ยจะเราเราก็มาดูข้างบนนะครับมันจะมี save นะครับมี lock ใช่ไหมอันนี้เราต้องไปที่ lock staking นะครับ กดเข้ามาปุ๊บ นะครับนี่อ่ะทีนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเห็นแล้วว่า Matic ของเราจะมาอยู่หน้านี้แล้วนะครับก็เนี้ยมันก็จะมีแบบดอกเบี้ยก็จะจ่ายเป็นรอบต่อวันเนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับก็เรามาดูรายละเอียดที่หน้านี้ได้ทีนี้เนี่ย status ตอนนี้คือเราเราโฮอยู่ใน stake นะเราโฮอยู่ใน pool ของเขาทีนี้มาดูตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเรากดเข้าไปเราจะเห็นว่าจริงๆอ่ะเราสามารถถอนเงินได้เลยเหมือนกันเราสามารถที่จะถอนออกจาก stake ได้เลยทันทีเหมือนกันนะครับ อ่ะไม่ได้ไม่ทันทีหรอกมันจะบวกประมาณอีกหนึ่งวันคือมันจะไม่ได้แบบถอนได้กรณีเหมือนเราถอนแบบ fast redemption แบบที่เราทำใน save เราทำใน flexible saving ใช่ไหมอันเนี้ยมันจะบวกอีกหนึ่งวันแต่นะครับแต่ ประเด็นคือถ้าเกิดคุณถอนคุณจะไม่ได้ดอกเบี้ยเลยนะครับคุณจะไม่ได้ดอกเบี้ยเลยนะครับดอกเบี้ยที่คุณสะสมมามันก็จะหายไปนะครับก็ประมาณนี้เนี่ยผมก็กดถอนผมกดถอนกดถอนเนี่ยมันก็จะแบบถอนได้เหมือนกันเห็นปะเนี่ย status ก็กลายเป็นเดี๋ยววันที่เจ็ดเนี่ยที่มันผมบอกผมก็คือวันที่เจ็ดตอนห้าโมงผมก็จะได้เงินคืนนะครับเนี่ยอันนี้คือ status คือ ahead ละก็คือออกแล้วนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือจะบวกอีกหนึ่งวันแล้วได้เงินคืนอันนี้ก็จะเป็นการ lock staking นะครับข้อดีของมันคืออ่า ถ้าเราอยากโฮเหรียญไว้ เราไม่อยากขายในเร็วๆนี้ สองสาม ปีเราถึงขาย เราได้ดอกเบี้ย เราได้เหรียญเพิ่มเรื่อยๆนะครับ แต่ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียคือการถ้าเกิดคุณมาฝากไว้นี้เนี่ยแน่นอนเงินคุณมาติดไว้ เวลาคุณถอนเนี่ย สมมติว่าวันนี้คุณอยากจะขายเหรียญทิ้งแล้ว อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาคุณถอนคุณจะถอนเลยเนี่ยเนี่ยบ้าคุณจะคุณจะแบบถอนแบบเร็วกว่ากำหนดเนี่ย คุณก็ต้องรออีกประมาณบวกบวกหนึ่งวันเต็มๆอ่ะนะครับถึงจะถอนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยบางครั้งที่ราคามันขึ้นไปสูงแล้วแล้วคุณแบบอะไรเงี้ยอาจจะเสียโอกาสในกรณีสำหรับคนที่เล่นเก็งกำไรใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็ไปลองชั่งน้ำหนักดูว่าเราอยากจะทำแบบไหนนะครับส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือตัว Launch Pool นะครับ Launch Pool มาดูกัน Launch Pool เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเหรียญนะครับที่ทาง Binance เนาะเขาเอามาให้เราเอาไป stake นะครับเป็น pool pool ของเขาเนี่ยอย่างกรณีซึ่งในแต่ละช่วงนะครับก็จะมีเหรียญที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหรียญ ATA ใช่ไหมเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเหรียญนะครับเอาเราสามารถที่จะเอาเหรียญที่เขากำหนดนะครับเนี่ยอย่างเนี้ย BNB Pool ใช่ไหมเราสามารถที่จะเอา BNB เนี่ยมา staking ในนี้ได้แล้วได้เป็นตัวเหรียญ ATA ออกมาเนี่ยเอา dot มา stake ก็ได้เนี่ยครับเอาเท่าที่เขามีให้นะเนี่ยเขาเนี่ยอันนี้เขากำหนดเป็น BNB dot นะครับ BUSD อย่างเงี้ยคือเราสามารถเอามา staking ในนี้ได้หมดเลยนะครับก็ผลตอบแทนนะครับก็จะ earn เป็นตัวเหรียญ ATA ไปนะครับช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วในการทำ Launch Pool เนี่ยก็จะเป็น process ที่ก่อนที่เราเขาจะเอาเหรียญเข้ามา list แหละ เราสามารถที่จะมา stake เพื่อเอาเหรียญก่อนที่เขาจะ list ในกระดานได้จริงๆนะครับเนาะก่อนหน้านี้ก็มีหลายตัวนะครับเนี่ยเนาะก็มีตัวบาร์นะ FC เหรียญเป็น fan token ของบาร์เซโลนาใช่ไหมครับก็มีตัวนี้นะครับแล้วก็เนี่ยก่อนหน้านี้มีหลายตัวนะครับเนี่ยมีตัว Unleash มี Dodo มีตัว ที แอล เอ็ม อย่างเงี้ยนะครับตรงเนี้ยคือเรามา stake เอาเหรียญได้หมดเลยนะครับในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีเหรียญใหม่ๆมาให้เราทำการ staking เพื่อเอาเหรียญเรื่อยๆนะครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้เมื่อเราเมื่อเรากด stake เข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นเนาะอันนี้จะข้างบนก็จะเป็นรายละเอียดเหรียญที่เรามา stake เนี่ยครับ Automata นะครับ ATA นะนี่ตรงนี้เลยจะเป็น time until listing นะครับก็คือเวลาก่อนที่จะ list เหรียญตัวนี้นั่นเองนะครับก็คือจะ list เข้ามาในกระดานเทรด Binance เนี่ยแหละนะครับเลื่อนลงมาเนาะก็จะมีในส่วนของเนี่ยก็จะมีตัวโทเค็นอะไรยังไงนะครับลองอ่านรายละเอียดดูนะครับเนี่ยระยะเวลาที่เขาให้ฟาร์มตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าฟาร์มแล้วนะแบบนี้เนี่ยพวก Launchpad เนี่ยการฟาร์มแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะเนี่ยสมมุตินะผมอยากจะทำการ stake เหรียญนี้ใช่ไหมครับอ่ะผม stake เลย ตอนนี้ผมมีเหรียญ BNB รออยู่เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้าหกหกเจ็ด เหรียญนะครับผมกด max ไปแล้วผม stake ไปนะครับ <coughs> ซึ่งตรงนี้นะครับเหรียญจะเห็นนะว่าเหรียญของผมเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ตัว BNB Staking เรียบร้อยนะครับนี่เนาะ My Fund นี่ก็คือตัวกองทุนของฉันนะครับมาดูทางด้านขวาอย่างนี้เนี่ยเมื่อเรากด stake ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเดี๋ยวไอ้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเองไอเหรียญตัว ATA เนี่ยครับมันจะเป็นรางวัลเคลมมาให้เรา แล้วก็เราสามารถที่จะกดเคลมตรงนี้เคลมเหรียญได้ตลอดนะแต่ว่าเคลมไปก็ยังทำอะไรไม่ได้นะเพราะยังไม่ได้ list ใช่ไหมเราก็ต้องรอจนกว่าที่มันจะ list ขึ้นมาเนี่ยรอจนกว่าที่กระดาน exchange จะ list ขึ้นมาเราถึงเอาไปขายหรือเอาไปทำอะไรได้ใช่ไหมนี่ครับก็จะเป็นตัวกรณีของ Launchpad นะครับในส่วนของการถอนนะครับก็มาดูในส่วนของ redeem นะครับก็มาดูตรงนี้นะเนี่ยเราสามารถที่จะกด redeem ได้เลยนะครับกดถอนได้เลยนะครับก็เนี่ยกด max ออกมาแล้วเรากด redeem ปุ๊บ นะครับเนี่ยมันก็คือถอนให้เสร็จแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้ตัว Launchpad เนี่ยผมมองว่ามันจริงมันแทบไม่มีความเสี่ยงเลยนะ มันเหมือนแค่เราเอาเหรียญที่เราถืออยู่ไปโฮไปวางไว้เฉยๆแล้วก็เราก็ได้เราก็ได้ reward ขึ้นมาเป็นเป็นแบบเป็นเหรียญอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกิจกรรมแบบเนี้ยผมผมจะชอบมาเล่นอยู่เรื่อยๆนะมันก็จะได้นิดๆหน่อยๆนะครับมันอาจจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรเยอะมากแต่ว่ามันได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ลุ้นเอาไปเอาลุ้นเอาเหรียญที่เวลาแบบปกติเหรียญที่มันมา list ใน Binance ใหม่ๆใช่ไหมมันจะราคาพุ่งสูงๆอ่ะก็ลุ้นเป็นวิธีแรกอ่ะก็คือถ้าเหรียญเราไม่ได้อยากโฮอยู่แล้วเราก็ขายยับอ่ะนะครับนี่มันก็จะเป็นวิธีที่แบบผมบางทีผมก็แบบมาเล่นหาค่าขนมนิดหน่อยนะครับดูในส่วนที่สี่นะครับนั่นก็คือตัว BNB Vault นะครับ BNB Vault เนี่ยก็ลองกดเข้าไปดูนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะเป็นแบบคอนเซ็ปต์เขาเลยนะครับก็จะเป็นอะไรครับ one click to earn multi benefit with BNB นะครับมันหมายความว่าอะไรตัวนี้เนี่ยหลายคนงงว่ามันต่างจากตัวอื่นๆยังไง ตัวนี้ครับคือง่ายๆเขาเป็นเหมือน one stop service ให้เราอะเขาเราสามารถเอาเหรียญ BNB นะครับถ้าเราแบบมันรู้สึกแบบไม่อยากจะเห็นแบบเนี่ยมีทั้ง saving มีทั้ง staking มีทั้ง launchpad มีทั้ง launchpool launch อะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะไปหมดไม่รู้จะเอาเหรียญไปทำอะไรแบบไหนไม่รู้ดิบอกงั้นคุณเอา BNB มาให้เราจัดการสิเดี๋ยวเราเอาไปฝากตรงนั้นตรงนี้ให้แล้วคุณก็เวลาคุณจะถอนคุณก็มา unstake ตรงนี้เห็นป่ะเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเอามาลงในนี้เนี่ยดอกเบี้ยณปัจจุบันมัน ศูนย์จุดหกเจ็ด ใช่ไหมแล้ว ศูนย์จุดหกเจ็ด มาจากไหนบ้างมาจาก saving อย่างเดียวเลยตอนนี้ยังไม่มีกิจกรรมอื่นๆนะครับเห็นป่ะอ่าที่มันเคยแจก Launchpool ไป reward ไปครั้งก่อนเนี่ยจะเป็นตัว Alice Dodo List อย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมาจากแค่ ตัว saving อย่างเดียวมันก็เลยน้อยอ่ะแค่ ศูนย์จุดหกเจ็ด อย่างช่วงนี้ก็คือจะไม่ช่วงที่น่าฝากอะไรนะครับแต่จริงๆตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่า มันเหมือนมันมันมันกระจายเกินไปจนบางครั้งมัน maximize ตัว reward ให้เราไม่ได้นะครับมันก็จะเนี่ยเอามาฝากวันนี้มันได้น้อยอ่ะนะครับก็ไม่รู้จะเอามาฝากทำไมใช่ไหมแต่ถ้าสมมติอยากมาฝากแบบไม่จะไม่สนใจเนี่ยเนี่ย auto transfer เหมือนเดิมคือมันจะดึงตัว BNB จากในกระเป๋าเรามาเติมให้ตลอดเลยสมมุติว่าเราซื้อ BNB ไว้ปุ๊บมันจะมา auto อยู่ใน staking ในนี้ทันทีเลยใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเหมือนพวก auto transfer ธรรมดาอ่ะถ้าสมมุติผมลอง stake อยู่นะอ่ะผมลอง stake ดู ผมกด max นะครับกด confirm นะเพราะที่ผมมีเท่าเดิมนะกด max กด confirm ปุ๊บเนี่ย เหรียญผมตอนนี้ stake อยู่เห็นปะเนี่ยขึ้นละจากเมื่อกี้เป็นศูนย์จากนี้เป็นเลขศูนย์ใช่ไหมตอนนี้ขึ้นอยู่ว่า ศูนย์จุดห้าหกหกเจ็ด stake นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยไม่มีความเสี่ยงก็คือลงไปได้เลยเดี๋ยวเขาไปเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่ว่าเขาไปใส่ที่ไหนเนี่ยเนี่ยก็ใส่อันนี้แหละ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ประมาณนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยาก unstake ก็ทำได้เลยนะครับเนี่ยก็ออกทันทีนะเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว saving เลยนะครับเนี่ยก็กด max เนี่ยก็ fast redemption ก็ fast redemption ก็ได้เลยนะครับก็กดปุ๊บ confirm นี่ครับเงินก็จะไปอยู่ในกระเป๋าผมปกติแล้วนะครับเงินก็จะไปอยู่ใน spot กระเป๋าผมปกติแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ BNB Vault นะครับมาดูในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตัว ETH สองจุดศูนย์ Staking จริงๆ อันนี้ผมอยากพูดแยกมากกว่านะครับก็แต่ไม่มีอะไรจริงๆก็สำหรับใครที่เข้าใจอยู่แล้วนะครับก็คือตัว Ethereum เนี่ยเขาต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองจาก ETH ที่เป็นแบบ Proof of Work มาเป็น Proof of Stake นะครับก็จริงๆมันทำได้ข้างนอกก็ทำกันเองได้นะครับไป staking ข้างนอกได้แต่ว่า Binance เขาก็มีฟังก์ชันนี้มาให้เพิ่มนะครับก็อธิบายสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าถ้าเราเอา ETH เนี่ยหรือ Ethereum มา stake ไว้ในนี้นะครับเราจะได้ เหมือนได้เป็นดอกเบี้ยต่อปีนะครับก็เนี่ยเขาบอกสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆณตอนนี้ก็มาเช็คตรงนี้ป่ะมันแค่ประมาณ หก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ก็คือยิ่งคนฝากเยอะคนเอาเหรียญมาล็อกเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งลดลงนะครับยิ่งลดลงนะทีนี้นะครับมาดูในส่วนของเงื่อนไขต่างๆเวลาที่เราจะเอาเหรียญ ETH มาฝากนะครับเหรียญ ETH เนี่ยก็ต้องบอกว่ากว่าที่จะ process เสร็จเนี่ยเขาบอกว่าก็สองปีอย่างต่ำนะครับก็คือกว่าที่แบบ เราเราจะเคลมเหรียญคืนได้เป็น ETH เนี่ยก็ต้องสองปีอย่างต่ำนะครับแต่นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคือกรณีที่เราผมกรณีที่เราเอาเหรียญ ETH มา stake ใน Binance ETH สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับเรามา stake แล้วเนี่ยเราจะได้เหรียญนะครับเนี่ยเราจะได้เหรียญที่ชื่อว่า BETH นะครับเนี่ย BETH แบบหนึ่งต่อหนึ่ง คือเอาเหรียญเอาเหรียญ ETH ไปเอาเหรียญ Ethereum ไปนะครับไป stake เราจะได้เหรียญ สมมุติว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อย ETH นะเอาเหรียญหนึ่งร้อย ETH ไป stake เราจะได้หนึ่งร้อย BETH ที่เป็นเหมือนโทเค็นอ่ะเป็นโทเค็นที่บ่งบอกว่าเหมือนเป็นคูปองว่าเอ้ย เหมือนใช้อะไรดีเหมือนสัญญาแล้วกันสัญญาว่าเนี่ยฉันฉันฉันแลก ETH มาในจำนวนเท่านี้จริงๆนะอ่ะ ทีนี้พอเราแลกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอคลิปนี้ผมจะไม่แลกให้ดูนะเพราะผมไม่ได้มี ETH เหลือในนี้แล้วนะครับแต่ว่าผมจะบอกเราว่าเวลาที่เราแลกได้ ETH แล้วนะครับมันจะมีตัว reward นะครับ reward เนี่ยเขาก็จ่ายดอกเบี้ยเราเหมือนกันเขาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้เลยครับเปอร์เซ็นต์ก็ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วเราก็ได้เป็น BETH มานะครับเหมือนได้แบบได้มาเรื่อยๆได้ดอกเบี้ย ETH มาก็เนี่ยเงื่อนไขก็ หกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแค่นั้นเองนะครับแล้วพอถึงเวลาที่ตัว อ่า ETH สองจุดศูนย์ มัน process เมื่อไหร่มันจบเมื่อไหร่มันมาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะถูกเคลมคืนนะครับก็คือเรามาเคลมคืนคืน Ethereum ได้เลยนะครับแล้วก็พร้อมดอกเบี้ยเรียบร้อยเลยทีนี้สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลอง stake ใช่ไหมครับผมไม่มั่นใจผมมีเหลืออยู่ในนี้เท่าไหร่นะ ETH เพราะว่าน่าจะเอาไปเก็บที่อื่นหมดแล้วอ่ะเนี่ยมีอยู่หนึ่ง ETH ในนี้อ่ะหนึ่งเลยมันหนึ่งเป๊ะเลยวะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแล้วก็อ่าเนี่ยถ้าสมมุติผมจะผมจะ distribute ก็คือเนี่ยผมจะเปลี่ยนมันก็คือมันจะเปลี่ยนเป็นเหรียญที่ชื่อ BETH ให้เลยเหมือนเป็นสัญญาเป็นคูปองไว้ว่าเนี่ยโฮเหรียญนี้ไว้นะเดี๋ยวถึงเวลาเปลี่ยนคือเอามาเปลี่ยนสลับกลับได้แต่ว่าจริงๆเราสามารถเปลี่ยนได้ก่อนหน้านั้นได้ครับคือถ้าสมมุติว่าผมผมถือเหรียญ ผมผมสามผมเอามา stake เป็น บี อี ที เอช แล้วอะแล้วผมยังโฮ บี อี ที เอช ไว้อยู่อะแล้วถึงเวลาที่แบบราคาของ Ethereum มันพุ่งขึ้นสูงมากๆจริงๆอะผมสามารถที่จะเปลี่ยนกลับเป็น ETH ได้นะ มันมีวิธีอยู่นะครับ ก็คือโดยถ้าเกิดว่าใครที่ไป stake BETH แล้วต้องการจะขายเหรียญกลับมาเป็น ETH หรือ Ethereum ปกติเนี่ย มันทำได้อยู่นะครับในใน Binance นะครับ ก็โดยการที่เนี่ยเพื่อนๆมาที่หน้าเทรดนะครับ หน้า Market กดมาตรงนี้นะ หน้า Market ปกติเลย แล้วมาที่ตัว Altcoin Market ตรงนี้นะครับ นี่เนาะ Altcoin Market กดมาปุ๊บนะ พิมพ์คำว่า BETH ลงไปนะครับ มันจะมีคู่เหรียญ BETH slash Ethereum อยู่นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเนี่ย เนี่ยครับ เพื่อนๆสามารถที่จะแลก แต่อัตรามันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะ เห็นไหม อัตราการแลกอ่ะมันจะน้อยกว่าหนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆรออ่ะถ้าเพื่อนๆรอเวลาแบบของ Ether จริงๆอ่ะ เพื่อนๆจะได้หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ เพื่อนๆรอเวลาจริงๆอ่ะแต่เพื่อนๆจะได้หนึ่งต่อหนึ่งเลย แต่พอเอามาแลกก่อนกำหนดเนี่ย เนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสี่หนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยก็จะไม่ได้ด้วย เพราะว่าไม่ได้ถือว่าไม่ได้ถือ ETH แล้ว ไม่ได้ถือ BETH แล้ว ดอกเบี้ยก็จะไม่ได้ ก็เหมือนเป็นการ unstake นั่นเอง แล้วก็ unstake แบบขาดทุนด้วยนะครับ ก็เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า ก็ต้องลองมาชั่งดูเนี่ย เราสามารถแลกคืนได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าแลกไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดราคามันขึ้นไปสูงมากๆเนี่ย มันไม่ใช่ว่าราคาตัวนี้นิ่งนะ ถ้าราคาเนี่ยมันขึ้นไปสูงมากๆเนี่ย ยิ่งเราเราก็จะยิ่งแลกอีเทอร์ได้น้อยลง สมมุติว่าช่วงนั้นเราเอาไป stake อยู่อีเทอร์ราคาพุ่งปี๊ดเลย เนี่ย มันก็จะเป็นช่วงที่ BETH เนี่ย คนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ยิ่งด้อยค่าลงเพราะว่า Ether Ether แพงนะครับ เนี่ย มันก็จะมีแบบความต้องการตลาดมีการ trading กันอยู่อย่างนี้เล็ก ๆ อยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งที่มันควรจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมแต่มันก็แอบมีแบบเทรดเทรดเล็ก ๆ อยู่ในนี้เหมือนกัน ก็ ก็ลองดูนะครับ ก็ลองดูว่าไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ ก็จะเอามา stake ใน ETH เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะได้ข้อมูลครบนะครับ ในส่วนของ Binance Earning นะ ก็มันก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนใหญ่ก็คือหลักๆ เลยเงื่อนไขก็คือเอาไปฝากไว้ได้ดอกเบี้ย ความเสี่ยงค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ในบริเวณตรงนี้นะ ไม่ค่อยมีอะไร ถ้าเราอยากจะถือเหรียญนั้นอยู่แล้วนะครับ มันก็ถือได้นะครับ สบายๆนะครับ แล้วก็สามารถเคลมคืนได้ทันทีเหมือนกัน อาจจะมีบางอันที่แบบก็บวกหนึ่งอ่ะ คือไม่ได้แบบเคลมคืนได้เลยบวกหนึ่งไปนะครับ แต่ว่าก็ก็ต้องไปคำนวณดูเหรียญไหนที่เราไม่ได้ตั้งใจจะถือจริง ๆ เราก็ไม่ต้องไปล็อกมันนะครับ อาจจะแบบ flexible ก็ได้ได้คืนเลยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่โดยส่วนตัวเวลาถ้าเกิดผมเล่นเทรดอ่ะ ผมจะผมจะไม่ได้เอาเหรียญไปล็อกนะ ผมจะไม่เอาเหรียญมาไว้อย่างนี้เลย ผมก็อยู่หน้าเทรดปกติ มันมันได้ไม่เยอะครับ ถ้าเราเทรดนะเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะถือเป็นคนที่ถือเหรียญยาวๆเนี่ยไม่รู้สิอยากจะอยากจะโฮไว้เป็นหลายหลายปีอย่างเงี้ย ก็มาไว้ในนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างส่วนตัวเองอ่ะผมยัง ผมยังว่าแบบเหรียญส่วนใหญ่ของผมยังอยู่ใน Hardware Wallet อยู่นะ ยัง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 มั่นใจกว่ายังสบายใจกว่าเอาเก็บไว้นั้นนะครับ บางทีก็บางเหรียญบางอันเนี่ย เรารู้สึกว่าเราถือเฉยๆเราก็ผลตอบแทนโอเคแล้วเราไม่ได้แบบอยากได้ดอกเบี้ยอะไรเยอะแยะมากมายครับ เก็บแยกไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับในพอร์ตที่จะแบบมาทำอะไรได้กับมันอย่างเงี้ยเอามาขายได้เอาอะไรได้อย่างเงี้ยไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยครับ อันนั้นเก็บยาวๆอย่างเงี้ยอันนั้นผมสบายใจกว่า ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับช่องของเราก็มีระบบ Membership นะครับ ใครที่สนใจระบบ Member นะครับ ที่อยากจะเข้ามาไลฟ์คุยกันได้ทุกวันเสาร์เนี่ย วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมีไลฟ์นะ ก็สามารถที่จะมาจอยกันได้นะครับ ก็อ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านบนเลย และสำหรับวันนี้ต้องคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ